รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อสังหาในเครือชีวากรุ๊ป โรงพยาบาลนวมินทร์
โรงแรม คอนโด รีสอร์ท อพาร์ตเมนต์ บ้านจัดสรร โฮสเทล ในคอนเซปต์อากาลิโกไฮโซ low cost ในเครือชีวาบุรี
สวัสดีครับแฟนๆชาวคนรักบ้านครับพบผมอาจารย์เชี่ยวนะครับเป็นประจำทุกบ่ายวันเสาร์สบายๆครับ เสาร์นี้ก็ยังสดชื่นเหมือนเดิมครับ ก็มีเพื่อนผมจากกรุงเทพมาเยี่ยมผมบอกว่าเอ๊ะหน้าผมเปลี่ยนไปนะครับ แก้มเป็นสีชมพูนะครับจริงๆเพราะอากาศที่นี่ครับ ข้างหน้าผมนี่คือชีวาเลเจนด์นะครับ ชีวาเลเจนด์เนี่ยเป็นความฝัน ที่อยู่ในใจผมมานานแล้วนะครับเป็นที่เก็บอดีตอันสดชื่น ความทรงจำในเยาว์วัยแสนสุขครับ ผมนึกถึง บทกวีนิพนธ์ของเลีโอตอลสตอยครับตอลสตอยเป็นนักเขียนชาวรัสเซียครับ รางวัล Nobel Prize ผมหลงรักตั้งแต่เขียนเรื่อง War and Peace ด็อกเตอร์ Zhivago นะครับ ตอลสตอยเขียนหนังสือเล่มหนึ่งชื่อ The Childhood แปลว่าเยาว์วัยแสนสุขครับเขาพูดว่า ในช่วง บั้นปลายชีวิตนะครับ ไม่มีอะไรดีกว่าความทรงจำในเยาว์วัยแสนสุขที่จะหล่อเลี้ยงให้เราสดชื่นครับข้างหน้าผมเนี่ย เป็นชีวาเลเจนเขาเร่งเงินงานครับเขาเร่งกันใหญ่เลยเพราะต้องการให้เสร็จก่อนวันที่ห้าธันวาคมนะครับ ชีวาเลเจนจะมีแนวคิดอยู่สองแนวคิดใหญ่ๆอันแรกคือ Serenity นะครับคือความสุขสงบสันติ แนวที่สองคือ Nostalgia คือความทรงจำ ในอดีตที่สดชื่นนะครับ ผมเป็นคนเกิดเดือนกรกฎาคมราศีกรกฎครับ ผมมีความทรงจำที่ยอดเยี่ยมมาตั้งแต่เด็กครับ ผมชอบรถนะครับตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับผมชอบโรลส์รอย ชอบเบนซ์ชอบ ปอร์เช่ชอบโฟล์คสวาเกนนะครับ ผมก็เก็บทุกอย่างที่ผมชอบนะครับ ซึ่ง บริเวณนี้ก็จะเป็นเก็บ อดีตของผม นะฮะ ผมจะเก็บรถเบนซ์ของคุณแม่ผมครับ คุณแม่ผมมี เบนซ์ เก่ามากเรียกว่าตาตั๊กแตนตาตั้งครับซึ่งตอนนั้นคุณแม่ เป็นแพทย์วสวครับเป็นแพทย์อาสาของสมเด็จย่าครับ แล้วครั้งหนึ่งสมเด็จย่าเคยประทับรถ ของคุณแม่ครับรถเบนซ์นะครับก็ผมจะเอารถเบนซ์มาตั้งไว้ที่นี่ครับเพื่อเตือนสติผมครับ ชีวาเลเจนด์ก็เร่งการก่อสร้างครับ อย่างเร่งรีบเลยนะครับจะมีทั้งดนตรี บทกวี และงานศิลปะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ จำได้ไหมครับผม มีเซเลบ ตำนานนะครับดรดาวใจไพจิตรครับ และในการในสัปดาห์นี้ผมก็มาดูการก่อสร้างนี่เขากำลังก่อสร้างอยู่นะครับ กำลังทำกำแพงกันดินของชีวาเลเจนด์ครับตามมาเลยครับ เดี๋ยวเราเทเทคอนกรีตนะฮะนั่นรถ Ready Mix นะครับ เดี๋ยวรถเครนก็จะ ยก คอนกรีตผมเสร็จนะครับเพื่อลงไปเททำ footing และระบบระบายน้ำครับ นี่คือตำแหน่งของกำแพงกันดิน ของชีวาเลเจนด์ครับจะสวยมากเลยนะครับ ผมตื่นเต้นทุกครั้งนะครับที่ ที่มาที่นี่ครับเพราะว่าทุกครั้งที่ผมมาเนี่ย มีความก้าวหน้าอย่างมีนัยสำคัญครับ เมื่อไม่กี่สัปดาห์เนี่ย เรายังไม่มีอะไรเลยครับตอนนี้เราทำกำแพงดินเกือบเสร็จแล้วนะครับ ชีวาเลเจนด์เนี่ยก็จะเป็นที่ที่เก็บอดีต อันแสนสุขของผมนะครับ คือผมเคยบอกว่า ผมแบ่งคนเป็นสี่กลุ่ม กลุ่มแรกคือ Baby Boomer ครับคือกลุ่มที่มีชีวิตอยู่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองครับคุณพ่อผมเนี่ยครับคุณอาผมเนี่ยครับ หนีระเบิดนะครับที่ พันธมิตรมาทิ้งที่กรุงเทพหนีระเบิดไปอยู่ที่แถว รังสิตนะออกนอกเมืองนะครับ กลุ่มที่สองคือ Gen X Gen X คือกลุ่มผมเนี่ยครับ Gen X ก็มีอายุประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ปีขึ้นไปนะครับ Gen X ผ่านโลกมามากนะครับ ผ่านวิกฤตมา นับครั้งไม่ถ้วนแล้วนะครับ ผมผ่านวิกฤตการเมืองมาจนจนเบื่อแล้วครับตั้งแต่ สิบสี่ ตุลา หก ตุลาครับ พฤษภาธมิฬนะครับ กีฬาสีเหลืองแดงผ่านมาไม่รู้กี่สนามแล้วครับก็ยังรอดมาได้นะครับ ผ่านวิกฤตทางเศรษฐกิจนะครับที่รุนแรงหลายครั้งไม่ว่าจะเป็นโจมตีค่าเงินบาทนะครับรวมถึงวิกฤตเศรษฐกิจเรื่องโควิดนะครับซึ่งรุนแรงมากนะครับตอนนี้โลกกำลังถดถอยอยู่นะครับ สิ่งที่ Gen X มีก็คืออะไรครับ คือประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมนะครับ ที่ยัง สามารถที่จะ มาเล่าให้รุ่นลูกหลานฟังนะครับต่อจาก Gen X คือ Gen Y Gen Y คืออายุประมาณ สี่สิบห้า ปีลงมาถึง ยี่สิบห้า ครับ Gen Y ก็ เด็กรุ่นใหม่กลุ่มสตาร์ทอัพนะครับ กลุ่มที่เล่น digital money นะครับกลุ่ม Bitcoin นะครับนี่คือ Gen Y สงสัย นะฮะ สงสัยแล้วก็กระตือรือร้นที่จะแสวงหาความรู้นะครับแต่ข้อเสียคือ ไม่ค่อยมีความอดทนครับ สตาร์ทอัพจะเปลี่ยนอะไรเรื่อยๆนะครับต่างกับ Gen X Gen X อดทนกว่านะครับ ถ้าจะ Gen Y ก็คือ Gen Z Gen Z คือรุ่นลูกผม อายุตั้งแต่ ยี่สิบห้า ปีลงมานะครับ Gen X อยู่ได้ด้วยอะไรครับ ด้วย Nostalgia นะครับความทรงจำในวัยแสนสุข แล้วก็ Serenity ครับ สุขสงบสันติ เพราะฉะนั้น Gen X ต้องแข็งแรง เพื่ออะไรครับ เพื่อเป็นร่มโพล่มไทรเป็นที่ปรึกษานะครับ เป็นอ้อมกอด <laughs> เวลา Gen Y Gen Z เนี่ยลูกหลานเนี่ยโศกเศร้าเสียใจและผิดหวังกับชีวิตนะครับ Gen X ไม่ค่อยเสียใจกับชีวิตนะครับ เพราะชีวิตผ่านไปเยอะแล้วนะครับ ที่นี่จะเป็นที่เก็บอดีตที่ยอดเยี่ยมของ Gen X นะครับ เก็บดนตรีนะฮะย้อนยุคนะครับ ไม่ว่าเป็นสุนทราภรณ์ สุเทพวงศ์กำแหง ชรินทร์ธนาครนะครับ แม้แต่พี่แจ้นะครับ Impossible นะครับ จอห์นเดนเวอร์นะครับ เอลวิส เพสลีย์ คลิฟริชาร์ดนะครับ ก็อยู่ที่นี่ครับ ดนตรีบทกวีนะครับ งานเขียนดีๆที่ Gen Y Gen Z ไม่อ่านแล้วครับ ผมยังอ่านอยู่นะครับ อ่านเต๋านะครับ อ่านซุนวูนะครับ อ่านสามก๊ก <laughs> อ่านพระอภัยมณีรุ่นผมยังอ่านอยู่นะครับ ทุกวันนี้ยังอ่านอยู่นะครับ งานศิลปะนะครับ Gen X สะสมงานศิลปะครับ เราผมมีรูปเขียนดีๆที่ผมสะสมมาทั้งชีวิตนะครับ ของศิลปินแห่งชาติหลายหลายท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ประหยัดพงษ์ดำผมก็มีนะครับ ท่านอังคารนะครับ อาจารย์เฟื้อนะครับ เนี่ยผมก็สะสม ผมมองสิ่งพวกนี้เป็นงานศิลปะครับ ผมมอง Porsche Boxster เป็นงานศิลปะ ผมมองโรลส์รอยคันนี้เป็นงานศิลปะครับ เพราะอะไรครับ เพราะผมรู้ว่ากว่าจะเป็นโรลส์รอยแต่ละคันเนี่ยเขาใช้เวลาขนาดไหน เขาใช้มือครับทำแต่ละชิ้นเนี่ยครับนะครับ นางฟ้าตัวนี้ก็มีที่มานะครับ เป็นงานของโรแดงนะครับ โรแดงนี่เป็นปฏิมากรที่มีชื่อของโลกนะครับ โรแดงนี่ทุกอย่างมีนัยยะของมัน ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มีความหมายและมีพื้นที่ของเขานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย Legend เป็นอะไรที่ที่ผมใฝ่ฝันมาตลอดชีวิตผมนะครับ ผมเริ่มทำการออกแบบ Legend ทำงาน Sketch นะฮะเป็นร้อยๆเป็นพัน Sketch นะครับ ขึ้น ทรี ดี นะครับทำการก่อสร้างนะครับ รวมถึงไปซื้อไม้เก่านะครับ ไปลงไม้ ไปเหมามาทั้งโรงนะครับ เริ่มทำเฟอร์นิเจอร์นะครับ ทุกอย่างเนี่ยล้วนแต่มีนัยสำคัญนะครับ ผมต้องการบอกให้ Gen Y Gen Z รู้ว่า โอเคเฟอร์นิเจอร์ที่ใช้มือทำอ่ะเขาเป็นยังไง ที่ใช้ไม้แท้ๆเป็นยังไงนะครับ เราไม่ได้ตัดไม้ทำลายป่าครับ เราเอาไม้จากบ้านเก่ามาทำนะครับ ไม้ที่ตกล่องบอกถึงการเดินทางของเขานะครับ ไม้บางชิ้นอายุ แปดสิบ ปี เก้าสิบ ปีนะครับ ฝึกให้เราอ่านเนื้อไม้ อ่านวงปีของไม้ครับ ทำด้วยใจเอาใจใส่นะครับ สิ่งนี้คือสิ่งที่ Gen X เรียนรู้มานะครับ Gen X อ่านมหาชนกนะครับ อยากให้พวกเราอ่านตอนนี้ครับ เป็นบทพระราชนิพนธ์ของรัชกาลรัชกาลที่เก้านะครับ เรื่องว่าด้วยความเพียรบริสุทธิ์ ถึงเรือล่มจมแล้วมหาชนกก็ยังว่าอยู่นะครับ สิ่งนี้นะครับเราผมจะเก็บไว้ที่นี่ครับ ทุกครั้งผมเห็นการ การปรับเปลี่ยนไปของที่นี่ผมจะตื่นเต้นมากนะครับ ผมเห็นเริ่ม ตอกเข็มนะฮะทำฐานรากนะครับ เริ่มทำกำแพงกันดินนะครับ เอ่อเริ่มทำออกแบบ interior เริ่มทำออกแบบเฟอร์นิเจอร์แต่ละชิ้นนะครับเตียงแต่ละตัวเก้าอี้แต่ละตัวนะครับหลายคนถามว่า ทำไมผมจะต้องมาเสียเวลาสิ่งพวกนี้นะครับ ผมเป็นสถาปนิกที่ทำงานมาเยอะนะครับสามสิบปีเนี่ยนะครับ ทำงานมาห้าร้อยกว่าโครงการถ้านับเป็นมูลค่าเป็นเป็นหมื่นล้านแล้วครับ เราแบบอาคารใหญ่ๆนะครับ หลักห้าสิบล้านห้าร้อยล้าน พันล้านแต่ทำไมวันนี้เราต้องมาออกแบบเก้าอี้หนึ่งตัว โต๊ะหนึ่งตัวเตียงหนึ่งตัวนะครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่า โต๊ะหนึ่งตัว เก้าอี้หนึ่งตัว หรืออาคารราคาร้อยล้านพันล้านก็มีความหมายเท่าเทียมกันนะครับ แล้วผมก็สุขมากกับที่นี่ครับเราจะออกแบบเฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นที่นี่นะครับ ที่เลเจนด์เนี่ยครับ ออกแบบโต๊ะเขียนหนังสือคอนโซลนะครับ ตู้เสื้อผ้านะครับทุกอย่างนะครับเพื่ออะไรครับ เพื่อฟื้นความทรงจำ ในเยาว์วัยแสนสุขของผมนะครับผมโตมาพร้อมกับเฟอร์นิเจอร์ไม้นะครับผมอยู่บ้านไม้ทรงปัญญาตั้งแต่เด็กครับ เป็นบ้านพักแพทย์นะครับของคุณแม่ผม บ้านข้าราชการนะครับผมอยู่บ้านที่มีชานระเบียงกว้าง นี่ฮะข้างหน้าผมเนี่ยอีกไม่นานครับ ความฝันความหวัง อันเป็นของฟรีผมก็จะเกิดขึ้นที่นี่ครับ ก็เชิญชวนนะครับ ถ้าแวะผ่านไปนี้ก็ไปเยี่ยมเรานะครับชีวาเลเจนด์เนี่ย จะ ทำการเปิด soft opening เนี่ย ในวันที่ห้าธันวาคมปีนี้นะครับเขาจะเร่งมากเลยเนี่ยตรงนี้ครับ ท่านครับผมกำลัง ชื่นชมกับภาพถ่ายจากโดรนครับ ความคืบหน้าของ ชีวา เลเจนด์แล้วก็ชีวาแซงจูรี่ครับเมื่อประมาณเดือนเดือนที่แล้วนะครับ โซน A เนี่ยน่าจะเสร็จสมบูรณ์ภายในอีกไม่กี่เดือนเนี่ยครับโรงแรมก็ใกล้เปิดเต็มที่แล้วครับ ที่ ชีวาเนี่ย เรามีระบบนิเวศทั้งหกอย่างครับอย่างแรกก็คือชีวาแซงจูรี่ซึ่งเป็นคอนโดมิเนียมครับ ก็ต้องขอบคุณแฟนๆนะฮะให้ความสนใจอย่างมากเลยนะครับ โรงเรียนที่สองที่ผมยืนอยู่เนี่ยครับ เป็นสวนนันทอุทยานที่สราญรมย์มากเลยนะครับ ซึ่งจะเป็นสวนของ ชีวเวชนะครับเป็นศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูวัยและชะลอวัยมีทั้งแพทย์แผนไทยและแพทย์แผนปัจจุบัน มีห้องอบสมุนไพรนะครับมีวลีบำบัดนะครับ โรงเรียนที่สามนะครับก็คือ แปลงผักออร์แกนิกนะครับที่นี่เรา ปลูกทุกอย่างที่เราทานได้แล้วเราทานทุกอย่างที่เราปลูกได้ครับ รั้วที่สี่นะครับก็คือชีวาคันทรีคลับซึ่งเป็นโรงแรมแบบ boutique hotel ครับซึ่งจะเปิด soft opening ประมาณปีใหม่เนี่ยครับปีใหม่ไทยเมษายนเนี่ยครับ ส่วนระบบที่ห้าก็คือชีวาปายวีซึ่งเป็นรีสอร์ทนะครับมีทั้งสไตล์ cottage และ terrace ส่วนระบบที่หกนะครับ ก็คือชีวาเลเจนด์นะครับที่เก็บเกี่ยว ความทรงจำอันยอดเยี่ยมนะครับ ที่นี่ สวนที่สวยมากเลย นะผมจำได้เมื่อปีที่แล้วสวนนี้ยังไม่มีอะไรเลยครับ เราตะลุมบอลกันที่นี่ครับ เราเดินมิตรสวนสวย นะครับพี่ช้าง ขันชัยบุญปานครับพี่ชายผมนับถือเนี่ยนะครับประธานของมติชนบอกว่าสวนสวยเพราะนิ้วชี้ครับ ผมยืนตรงนี้ครับผมก็ชี้ไปอ้าวหินก้อนนี้วางตรงนั้นหินก้อนนั้นวางตรงนี้สระว่ายน้ำตรงนั้นนะครับ Bird of Paradise ตรงนี้นะครับ ใบชะพูตรงนั้นนะครับนี่ฮะก็กลายเป็นสิ่งนี้ครับ สวนนี้ เป็นสวนที่บรรดาเซเลบนะฮะ legend คือตำนานมาเยี่ยมเราเยอะมากครับ ไม่ว่าจะเป็น พี่แอดหรือน้าแอดสมบัติเมธานีก็มายืนอยู่ผมคุยกับผมตรงนี้ครับ เมื่อไม่นานมานี้เราก็มีโอกาสได้ต้อนรับ ดรดาวใจไพจิตรนะครับ เป็น legend นักร้องเพลงลูกกรุงที่ยัง มีชื่อเสียงมากสุดคนหนึ่งของประเทศนะครับยืนตรงนี้ครับ แล้วก็ได้ฟังเพลงเพราะๆภายใต้สวนนะครับผมหลับตาก็ยังนึกภาพถึง วันที่ ดรดาวใจ มาร้องเพลง ทำไมถึงทำกับฉันได้นะครับ ลองฟังดูครับว่าเพราะขนาดไหนนะครับ
ให้เพื่อเธอทุกยาม ทำไมถึงทำกับฉันได้
ร่วมฉลองความสำเร็จของชีวาแซงจูรี่เขาใหญ่พร้อมเปิดเฟสใหม่ คอนโดรักสุขภาพเพื่อที่อยู่อาศัยและการลงทุน มอบสิทธิพิเศษจากราคาปกติยูนิตละ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาท จองด่วนวันนี้เพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น การันตีเงินปันผลในอัตราร้อยละ หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ช่วงอายุสัญญาครั้งละ สาม ปี เป็นระยะเวลา หก ปี ด้วยตามเงื่อนไขของบริษัท การเดินทางสะดวกสบายจากกรุงเทพเพียง สี่สิบห้า นาที โดยรถไฟความเร็วสูง หรือโดยรถยนต์บนถนนมอเตอร์เวย์เพียงหนึ่งชั่วโมงครึ่ง มีระบบนิเวศที่สมบูรณ์ พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน สอบถามรายละเอียดโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง แปด สาม สอง สาม ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า สอง
ผมเพิ่งไป ผ่าตัดหัวใจมา ก็อยากหาสถานที่ สำหรับพักผ่อน คุณหมอแนะนำครับว่าควรจะ ไปพักผ่อนในต่างจังหวัด
สถานที่เนี่ยคิดว่าคอนโดเนี่ยจะเล็กๆจะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะปรากฏว่าเนื้อที่ใช้สอยอะไรครบสมบูรณ์แล้วก็โปร่งโล่งเหมือนกับบ้านอยู่กลางสวน
ต้องขอชื่นชมอาจารย์เชี่ยวค่ะ ที่ทำโครงการดีๆนี้ออกมาให้ทุกคนค่ะ
ลงทุนกับอสังหาเพิ่มพูนมูลค่ากับชีวาแซงจูรี่เขาใหญ่ คอนโดรักสุขภาพท่ามกลางธรรมชาติ โอโซนอันดับเจ็ดของโลก